สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้นะคะแม่วีจะมาป้องกันนะคะและกำจัดนะคะเพลี้ยนะคะในต้นพืชนะคะมดแมลงนะคะคุณผู้ชมนะดูนะ มีมดที่ไหนนะคะเพลี้ยก็จะเกิดที่นั่นเลยนะคะนี่เลยจ้ะเพราะว่ามดนะคะจะเป็นตัวการนะคะทำให้เกิดเพลี้ยนะคะนี่ค่ะเยอะแยะเลยในต้นมะเขือนะคะ ดูนะต้นมะเขือกำลังจะติดลูกนะคะก็เกิดเพลี้ยซะแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นนะคะใบหงิกใบงอนะคะ เริ่มตรงยอดนะคะจะมีใบหงิกใบงอนะคะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดเพลี้ยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม ดูนะต้นมะเขือต้นนี้นะคะ มีทั้งเพลี้ยเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะใบจุดใบเหลืองใบดำใบด่างนะคะ แล้ววันนี้นะคะแม่วีจะมานะคะ ทำวิธีนะคะไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะกำจัดศัตรูพืชไปเลยนะคะคุณผู้ชมด้วยวิธีนี้เลยค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นมะกรูดนะคะซึ่งมะกรูดนะคะก็จะมีความเปรี้ยวแล้วก็จะมีสารหอมระเหยนะคะซึ่งนะคะตรงเปลือกของมะกรูดนะคะจะมีสารหอมระเหยนะคะซึ่งจะช่วยไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชมมะกรูดนะคะควรจะเป็นมะกรูดที่แก่หน่อยนะคะเพราะจะมีประสิทธิภาพนะคะ มีสารหอมระเหยเยอะนะคะซึ่งจะกำจัดไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะสำหรับน้ำยาล้างจานก็จะเป็นสารจับเกาะจับใบนะคะช่วยไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงได้เป็นอย่างดีจ้า แล้ว แม่วีก็จะใช้นี่เลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นใบยูคาลิปตัสนะคะ ซึ่งใบยูคาลิปตัสนะคะจะมีสารหอมระเหยนะคะช่วยในการไล่เพลี้ยแมลงและก็ยุงนะคะคุณผู้ชมนะคะซึ่งจะมี กลิ่นหอมนะคะสารหอมระเหยเยอะมากเลยค่ะในใบยูคาลิปตัสนะคะ คุณผู้ชมสามารถหาได้ตาม ต้นข้างทางได้เลยนะคะ ใบยูคาลิปตัสนะคะหาง่ายค่ะควรเลือกเอาใบที่แก่ๆนะคะ และก่อนอื่นนะคะแม่วีจะนำใบยูคาลิปตัสนะคะ เด็ดออกมาเป็นใบนะคะแล้วก็ จะนำไปปั่นนะคะหรือคุณผู้ชมนะคะจะนำไปต้มก็ได้นะคะ บางสูตรนะคะก็จะนำไปต้มนะคะแต่แม่วีจะนำไปปั่นนะคะก็คุณผู้ชมสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ แม่วีก็เด็ดใบออกเลยนะคะไปปั่นเลยนะคะ เดี๋ยวแม่วีก็จะเด็ด ใบให้หมดก่อนนะคะคุณผู้ชม และแม่วีก็จะนำมาปั่นนะคะคุณผู้ชมก่อนที่แม่วีจะนำมาปั่นนะคะแม่วีก็จะนำน้ำนะคะเติมเล็กน้อยนะคะเพื่อที่เราจะปั่นได้ สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็ ปิดฝาแล้วก็ปั่นเลยค่ะคุณผู้ชม และเมื่อได้ลักษณะแบบนี้นะคะแม่วีปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมจากนั้นคุณผู้ชมนะคะนำน้ำเปล่านะคะ1 ลิตรนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ น้ำเปล่า1 ลิตรเลยจ้า จากนั้นนะคะคุณผู้ชมนะคะบีบคั้นนะคะ คั้นเลยค่ะคุณผู้ชม คั้นเอาสารหอมระเหยนะคะ จากใบยูคาลิปตัสนะคะออกมาให้เยอะที่สุดเลยนะคะเพื่อที่เราจะนำนะคะไป ไล่กำจัดเพลี้ยแมลงนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ บีบออกมาเยอะที่สุดเลยนะคะ แล้วเมื่อแม่วีนะคะบีบคั้นนะคะใบยูคาลิปตัสเรียบร้อยแล้วนะคะแม่วีก็จะนำมากรองนะคะคุณผู้ชม กรองเลยจ้า กรองเอาแต่น้ำเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยูคาลิปตัสนะคะที่เราปั่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะบีบนะคะมะกรูดลงไปเลยน้ำมะกรูดนะคะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นตะแกรงไปในตัวเลยนะคะเนี่ย ตะข่ายตะแกรงนะคะเราบีบลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเมล็ดนะคะจะหล่นลงไปนะคะจะมีตะแกรงรองรับอยู่ค่ะ เราบีบไปเลยนะคะมะกรูด1ลูกเลยจ้า ไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยได้ดีนะคะ จากนั้นนะคะน้ำยาล้างจานนะคะคุณผู้ชม1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ เป็นสารจับเกาะจับใบนะคะช่วยไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะคุณผู้ชมจากนั้นเราคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อผสมให้เข้ากันแล้วแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะนำไปใส่ฟอกกี้นะคะเพื่อที่เราจะนำไปฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำมาฉีดพ่นต้นพืชได้เลยนะคะตรงไหนมีเพลี้ยมดแมลงนะคะเราก็ฉีดพ่นให้โดนตัวเลยนะคะ นี่เลยจ้าต้นมะเขือนะคะส่วนมากนะคะพวกเพลี้ยพวกแมลงพวกมดนะคะจะอยู่ตามตรงใต้ใบนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ฉีดพ่นตรงใต้ใบนะคะให้โดนตัวเลยนะคะ สักครู่นะคะพวกเพลี้ยมดแมลงนะคะก็ จะจางหายไปนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะฉีดพ่นอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะคุณผู้ชม พวกเพลี้ยมดแมลงนะคะก็จะได้จางหายไปนะคะไม่มารบกวนต้นพืชอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ฉีดพ่นเลยนะ สำหรับใบหงิกใบงอนะคะจะเริ่มเป็นเพลี้ยแล้วนะคะ เราฉีดพ่นเลยจ้าป้องกันเลยนะเนื่องจาก ตรงยอดนะคะสำคัญนะคะเพลี้ยจะเกิดนะคะคุณผู้ชม ใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะเราก็ฉีดพ่นป้องกันเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ทั้งใบหงิกใบงอใบเหลืองนะคะมีเพลี้ยทั้งนั้นเลยนะคะนี่มารบกวนต้นพืชอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม เมื่อเราป้องกันและกำจัดเพลี้ยแมลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ต้นมะเขือนะคะก็จะได้สมบูรณ์นะคะติดดอกออกผลนะคะมีต้นที่เขียวนะคะติดลูกมานะคะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ